การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สี่ โซนกรุงเทพและปริมณฑลเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ทีม บี ออกไปเยือนทีม บี ซี ซี เอฟ ซี ที่สนาม ที โอ ที สเตเดียม โดยในครึ่งแรก ทั้งสองทีมผลัดกันรุกและรับอย่างสนุก ก่อนที่ บี ซี ซี เอฟ ซี จะออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากการยิงของกิติวุฒิบัวลอยในนาทีที่ สิบเจ็ด แต่เพียง สาม นาทีต่อมา บี จี บี ตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้สำเร็จจากรังสิมันต์สวมประคำ ทำให้เมื่อหมดครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลัง บี จี บี มาได้ประตูชัยจากการยิงจุดโทษของธรรมยุทธรักบุญในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เมื่อหมดเวลาการแข่งขัน บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ทีม บี บุกไปเอาชนะทีม บี ซี ซี เอฟ ซี ไปอย่างสนุก สอง ประตูต่อหนึ่ง มีเพิ่มเป็น หก คะแนน ขึ้นไปรั้งอันดับ สี่ สำหรับนัดต่อไป บี จี บี จะออกไปเยือนทีมมอน้อยกรุงเทพ ที่สนามฟุตบอลมอน้อยกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิตในวันที่ สิบสาม มีนาคม เวลา สิบหกนาฬิกา